สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ เย้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ว่างจัดนะคะเนื่องจากว่าปิดเทอมแล้วนะคะ ได้ปิดเทอมสักทีนะคะ เรียนลงหน้ายังเหนื่อยเลยนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อของมานานแล้วเนาะก็ที่ผ่านมาก็ว่างๆนะคะ ช่วงนี้ว่างจัดว่างมากเลยนะคะ กินกินนอนๆก็เลยจะมานะคะ มาโชว์ว่าเหมือน haul ค่ะ ก็คือว่ามาดูว่ามีของอะไรบ้างซื้อของอะไรมาบ้างในช่วงที่ผ่านมาโอเคนะคะ ก็จริงๆมีไม่กี่ชิ้นก็มาเริ่มกันเลย โอเคเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาในเกตช่วงสงกรานต์ไปร้านไดโซะมานะแล้วก็ไปซื้อของจำนวนหนึ่งมานะคะ ก็จะซื้อตัวนี้มานะคะ อันนี้เป็นเหมือนว่ากระปุกที่ใส่อะไรเงี้ยก็มาใส่แปรงใส่หวีอะไรอย่างงี้นะคะหกสิบบาททางร้านนะคะ ก็จะมีเครื่องสำอางนะคะของชื่อว่าอะไรเนี่ยมิมิโอนะคะมิโอพิโกโลนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นลิปกลอสนะคะ อันนี้เครื่องสำอางชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เป็น blush on นะคะ อันนี้เป็นสีศูนย์สองนะคะ ก็ซื้ออายแชโดว์มานะคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็ได้ใช้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสวอชให้ดูทุกตัวเลยอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะอัพลง Facebook ตัวนี้เนี่ยมันเนื้อดีนะคะ แต่ว่าไอ้สีสีที่มันสว่างสุดเนี่ย เนื้อไม่ค่อยจะละเอียดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นอายแชโดว์โทนสีชมพูนะคะ ก็เป็นเบอร์ศูนย์ห้า แล้วก็เป็น body butter นะคะ กลิ่นกุหลาบนะคะ หอมมากนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับ corrector นะคะ อะไรอย่างเงี้ย เป็น Makeup Remover Pencil ก็สมมติว่าถ้าเกิดกรีดอายไลเนอร์พลาดก็ทาปุ๊บ แล้วก็เอา cotton bud กรีดอะไรอย่างงี้ เอา cotton bud เช็ดๆมันก็จะออกนะคะ โอเค ต่อมา เมื่อวานนะคะ ได้ไปเออเซ็นทรัลมา แล้วก็ไปที่ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านโคโมโนยะนะคะ ยังไม่ได้เอาอะไรออกจากถุงเลยนะคะ ก็จะมาดูกันนะคะว่าซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะ ก็จะมี body wash mitten นะคะ ก็เห็นความน่ารักของเป็ดน้อยไม่ได้ก็เลยซื้อมานะคะ มันคืออะไรก็คือว่าเป็นถุงมือที่สอดเข้าไปเวลาอาบน้ำแล้วก็ขัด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 อะไรอย่างนี้นะคะ ปกติเกดจะใช้ที่เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็มาขัดตัว อันนี้ก็จะมาลองเหมือนกันนะคะว่ามันดีไม่ดียังไงนะคะ อืมน่ารักมากเลยนะคะฟรุ้งฟริ้งต่อมาก็จะเป็นหวีนะคะสำหรับเอ่อหวีสำหรับขณะผมเปียกนะคะ อืม เวลาหวีเนี่ย ผมมันจะได้ไม่ขาดหลุดร่วงนะคะ โอเค ต่อมาก็ จะเป็น Baby Wipes นะคะ ของร้านนี้นะคะ เออเกดเคยใช้ของไดโซะนะห่อสีชมพู ลุยมากนะคะเอ้ยห่อสีฟ้าสิของไดโซะนะอืม ลุยมากนะคะ ก็ใช้ไม่ดีเลยนะคะ ก็ชอบอันนี้มากกว่า มันจะมีสีฟ้ากับสีชมพู แล้วก็จะเป็นกระปุกกระปุกนะคะ เหมือนกระติกน้ำนะคะ ก็ซื้อมาสองห่อนะคะ ซื้อมาสองห่อนะคะ โอเค ดูสลิปสลิปยังอยู่ในถุงอยู่เลยค่ะ ไม่เอาอะไรออกเลย โอเค เก็บเก็บเก็บ มาที่ต่อมานะคะ แล้วก็ไปซื้อคอนแทคเลนส์มาสามคู่นะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวกันนะว่า เออใส่คู่ไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเกดก็ใส่คอนแทคเลนส์เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะลง เฟซบุ๊ก นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อรุ่น เป็นของบาร์บี้นะคะ สี blue นะคะ ก็สีก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย อืม นี้นะคะ แล้วก็ เออซื้ออ๋อเกดซื้อที่เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะลืมบอก แล้วก็อันนี้จะเป็น King Black นะคะ สีดำ สายตาสั้นทั้งหมดเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบเกดสายตาสั้นนะ แล้วก็ เออสีเจเวล สามโทนนะคะ สีเทา นี่นะคะ หมดเงินไป สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ แถมตลับมาทั้งหมดสามคู่นะคะ แล้วก็มีสลิปด้วยนะคะ ไม่เอาอะไรออกเลยนะคะ นี่กะว่าจะใส่จะใส่แล้วนะเนี่ย แต่ว่าเอามาถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะคะ คือแบบว่าแบบว่า จะได้แกะ ถ่ายไอ้แกะก่อน เอ้ยไม่ใช่ ถ่ายก่อนแล้วก็ค่อยแกะอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้รีวิวไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าปิดเทอมก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลย ก็เล่นคอมอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็กินกินนอนนอนแล้วก็อ้วนๆนะคะ ก็สังเกตได้ค่ะว่าหน้าบอนมากนะคะกำลังลดอยู่นะคะ ก็ถ้าใครมีขบวนการลดน้ำหนักนะคะ ก็ มาลดน้ำหนักด้วยกันนะคะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็จะออกจะเว่นเวอร์ด้วยซ้ำนะคะ ก็เหมือนมาบ่นให้ฟังเลยเนาะ อืม ก็อยากจะพูดคุยอะไรอย่างงี้นะว่า เออ เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ค่อยได้อัพคลิปนานนะคะ ก็ มาทักทายกันว่า เออสงกรานต์ไปเที่ยวไหนก็ลองมาคอมเมนต์อะไรอย่างงี้กันดูนะคะ ก็เปิดเทอมกันเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ไปเที่ยวไหนกันปิดเทอมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัพคลิปอัพรูปมาให้ดูกันอีกค่ะว่าไปเที่ยวไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะไปเที่ยวอุดรอีกแล้วนะคะ ก็สนุกดีนะคะ อืม เดี๋ยวจะเก็บรูปมาฝากอีกนะคะ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะกำลังจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เดี๋ยวฝนตกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย